ครับก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งต้นกระทือเนาะครับ คลิปก่อนผมก็ได้ลงรายละเอียดไปแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งดอกของเพิ่นครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีความแตกต่างกับคลิปก่อนที่ผมลงไปหลายอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นลำต้นแล้วก็ดอกของเพิ่นครับ เพิ่นก็มีความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์เนาะครับ ก็คือว่าลำต้นของเพิ่นนี่ก็สิเป็นสีแดงกว่าคลิปก่อนครับ สีแดงเกือบทั้งลำต้นล่ะครับ จนถึงปลายเนาะครับ แล้วก็ระหว่างดอกของเพิ่นครับก็สิมีความแตกต่าง ก็คือลักษณะนี้ก็อันนี้ต้นข่าเด้อครับ ลักษณะนี้ก็เห็นอยู่ต้นเดียวครับ อยู่ในป่านี่เพิ่นเกิดอยู่ต้นเดียวทนๆเนาะครับ พอดีมาเจอครับ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าเป็นลักษณะใด นี่เด้อครับสำหรับดอกของเพิ่นเนาะครับก็มีความแตกต่างกับคลิปก่อนคนละอย่างล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนละสีเนาะครับ อันนี้เพิ่นสิมีสีขาวครับ อยากออกเป็นสีขาวแล้วก็สิมีสีแดงจุดครับ เป็นชมพูจุดเนาะครับ จุดระหว่างน้ำดอกเพิ่นเป็นจุดๆครับ ตามที่พี่น้องเห็นครับ แล้วก็ลำต้นนี่เพิ่นก็อยากออกเป็นสีแดงกว่าครับ ซึ่งมีความแตกต่างกับกระทือคลิปก่อนที่ผมลงครับ แต่ว่าเพิ่นก็น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันล่ะครับ แค่แยกแยะก็สิเป็นทำนองว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนี่ล่ะครับสำหรับกระทือเนาะครับสำหรับส่วนสรรพคุณต่างๆ ผมก็ได้ลงไปแล้วเด้อครับสำหรับคลิปก่อนคลิปนี้ก็สิบ่ได้เว้าถึงรายละเอียดต่างๆหรอกครับก็แค่พาพี่น้องมาเบิ่งลักษณะดอกของเพิ่นครับว่าเป็นมีความแตกต่างจั่งใดแน่ครับ ครับพี่น้องได้เบิ่งคลิปก่อนแล้วก็คงจะรู้เนาะครับว่าเป็นลักษณะใด ครับคลิปนี้ผมก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ สวัสดีครับ